ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะที่เมื่อวานนี้คุณรังสิมันต์โรมให้สัมภาษณ์เอาไว้หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะมันจะมาเชื่อมโยงกับบรรยากาศการประชุม
ครับ ครับ อืม
ในวันที่ ยี่สิบสองแน่นอนเพราะอะไรคุณ
อา
จิรพัฒน์จำได้ใช่ไหมครับเมื่อการประชุมครั้งก่อนนั้นเนี่ยที่
ครับ ครับ
สภาประชุมไปได้สักพักหนึ่งท่านประธานก็สั่งปิดประชุมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือการเสนอยติด่วนของคุณรังสิมันต์โรม
อืม ครับ
ที่จะเสนอให้ที่ประชุมเนี่ย
ครับ
ทบทวนมติคราวที่แล้ว
อ่าที่บอกว่าถือว่าการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเนี่ยเป็นญัตติซ้ำเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะมาทำได้นะ
อืม อ่า
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยมองว่าไม่ใช่ขอให้มาแก้ไขกันปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยประธานบอกว่าให้รอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนแล้วประธานก็เลยปิดการประชุมสภาไปเลยทั้งๆที่จริงๆตอนนั้นเนี่ยถือว่ามันมีการบรรจุวาระไปเรียบร้อยแล้วนะฮะดังนั้นคุณรังสิมันต์โรมก็เลยมองว่าในเมื่อวาระนี้มันค้างอยู่ในสภาก็ต้อง
อืม ครับ อืม
เอาขึ้นมาพูดต่อซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็มีนักข่าวถามอาจารย์วันนอร์เรื่องนี้อาจารย์วันนอร์ก็ยอมรับว่าอันนี้มันเป็นวาระค้างอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเนี้ยที่เป็นการประชุมร่วมรัฐสภาก็ต้องเอาอันที่ค้างคืออันเนี้ยมาต่อ
ครับ
นี่ถามว่าผู้ร้องคือฝั่งคุณโรมเนี่ยจะยังเดินหน้าต่อไหมคุณโรมยืนยันต่อแน่นอนก็สอดคล้องกับที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ในรถเมื่อสักครู่นะบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าการโหวตนายกเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐสภาก็จะแก้กันในสภาต่อยืนยันว่าไม่ใช่การตีรวนทางการเมืองนะเพราะบอกว่าไม่ไม่รู้จะตีรวนทำไมในเมื่อก้าวไกลก็ไม่อยู่ในสถานะที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อีกอยู่แล้วคือหลายคนก็มองว่าคุณจะเล่นเกมนี้ต่อเพื่อจะสกัดการโหวตแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยหรือเปล่าจะยื้อหรือเปล่าเนี่ยนะก้าวไกลก็บอกว่าไม่ใช่เลยเพราะต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะเสนอแคนดิเดตนายกได้อยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าสิ่งที่เสนอเนี่ยคือมันแก้ในแง่หลักการดังนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อพรรคก้าวไกลพรรคเดียวจะเป็นพรรคไหนก็ตามอ่ะถ้าหากว่าแก้ตรงตรงนี้ไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้แคนดิเดตนายกของพรรคนั้นๆที่เสนอขึ้นมาถ้าโหวตไม่ผ่านก็ยังเสนอซ้ำได้อีกนะฮะ
อืม ยื้อ อ่า
คือคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยย้ำว่าไม่ได้เสนอเพื่อให้พิธากลับมามีโอกาสเป็นแคนดิเดตอีกครั้งไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วแต่ไม่ว่าแคนดิเดตนายกจะเป็นใครพรรคไหนได้ประโยชน์จากข้อเสนอนี้ทั้งสิ้นยกเว้นแต่บางกลุ่มบางพวกที่ตั้งใจวางหมากให้เสนอชื่อได้ครั้งเดียวซึ่งคุณรังสิมันต์โรมมองว่าคนแบบนั้นจะมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างหนึ่งคือเพื่อให้ก้าวไกลหรือบางพรรคโหวตไม่ผ่านแล้วตัวเองจะได้ประโยชน์จากตรงนี้สองคือตั้งใจมองข้ามช็อตไปกว่านั้นคือให้แต่ละคนโหวตไม่ผ่านไปเรื่อยจะได้ปูทางไปสู่นายกคนนอกแต่ก็บอกว่าอันนี้ไม่ง่ายเพราะว่าจะต้องใช้เสียงโหวตถึงสองในสามของรัฐสภานะ ทีนี้นักข่าวก็บอกว่าแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยที่มันมันปิดไปเนี่ยยังไงคุณโรมก็บอกว่าครั้งที่แล้วประธานไม่ได้อ้างข้อกฎหมายชี้แจงแต่ว่าให้รอความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนในเมื่อตอนนี้มีความชัดเจนออกมาแล้วเนี่ยตัวเองก็เลยคิดว่าจะเดินหน้าต่อให้มีการเสนอทบทวนมติลองฟังเสียงคุณโรมดูครับ
ขณะนี้เนี่ยทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งนะครับไม่รับในสิ่งที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้ยื่นคำร้องตามมาตรา สองร้อยสิบสาม ของรัฐธรรมนูญ ว่าการกระทำนะครับที่มีการลงมติ นะครับไม่ให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ยถ้าพูดกันอย่างเข้าใจง่ายเนี่ยว่าเป็นการกระทำที่มันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ขัดต่อกฎหมายหรือไม่เนี่ยนะครับก็สรุปว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับนะครับในการที่จะพิจารณา หมายความว่าอะไรหมายความว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้ตีตกนะครับในสาระที่มันเป็นในเรื่องของเอ่อ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยผู้ที่ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะร้องนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคและกระบวนการ ทีนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆเราก็เล็งเห็นในเรื่องนี้และเราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่ากรณีแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่จริงๆสภาควรจะว่า กันเองได้ไม่จำเป็นต้องให้องค์กรภายนอกอย่างศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาอะไรก็ตามที่มันทำไม่ถูกต้องที่มันทำผิดไปเนี่ย โดยหลักการทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ สภาของเรานะครับก็มีอำนาจในการที่จะแก้ไขปรับปรุงนั่นจึงเป็นที่มานะครับว่าในการจะต้อง พิจารณานายกรัฐมนตรีตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยนะครับทางพวกเรานะครับก็เลยมีมตินะครับในการที่จะเสนอญัตติซึ่งก็มีการรับรองถูกต้องนะครับเพื่อให้สภาเนี่ยได้มีการทบทวน ว่าการนะครับที่สภาเคยมีมติ ว่า ญัตติที่เสนอคุณพิธาซ้ำเนี่ยไม่สามารถทำได้เนี่ยมันเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราก็ได้ เสนอญัตตินี้นะครับแล้วก็ได้มีการรับรองถูกต้องแล้วนะครับทุกคนผมว่าทุกคนรู้ครับ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีได้แล้ว แต่เราหวังว่าการเสนอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้สภาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเพราะเรายืนยันนะครับว่าสถานะของการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันเป็นสถานะตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ว่าพอเสนอกันไปนะครับแล้วสุดท้ายเขาไม่ผ่านกันรอบแรกนะครับคุณจะมาบอกว่าสถานะนั้นไม่มีอีกแล้วเนี่ย การพิจารณากันแบบนี้การคิดกันแบบนี้นี่มันคือการเล่นเล่นการเมืองโดยที่ไม่พิจารณาอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงของข้อกฎหมายเราก็ยืนยันนะครับว่าการเสนอไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาก็ดีหรือในอนาคตนะครับถ้าจะเป็นแคนดิเดตนายกคนอื่นปรากฏว่ารอบนี้ไม่ผ่านรอบต่อไปเขาก็เสนอได้เราก็ยืนยันแบบนั้นโดนนะครับเป็นเป้าของการเสนอในเรื่องของไม่ให้เสนอนายกซ้ำนะครับเราโดนกับตัวเราเอง แต่เราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่ากิจการตรงนี้มันเป็นกิจการของสภา ศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรจะเข้ามานะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เลยเป็นกระบวนการที่เราอยากจะใช้กลไกของสภาในการทำสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเสนอเรื่องนี้นะครับไปยังศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับก็น่าจับตามองว่าวันประชุมวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ย
ครับ
เกมมันจะยืดเยื้อหรือเปล่า
เออ มันจะต้องเจอตรงนี้ก่อน
นะเพราะว่าก่อนจะไปโหวตนายกว่าอ่าเห็นชอบไม่เห็นชอบกับคุณเศรษฐาหรืองดออกเสียงเนี่ยนะซึ่งก็ต้องยืนขึ้นทีละคนจำได้ไหม
ครับ ใช่ครับอืม
ซึ่งกินเวลาเยอะเจ็ดร้อยกว่าคนนะนะ
ใช่ครับ
เออทีเนี้ยประเด็นคือ
กว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้นได้อะ
ญัตตินี้จะต้องเข้าก่อน
อา
พอเข้าก่อนปุ๊บเราจำบรรยากาศเมื่อคราวที่สภาจริงๆสภาไม่ได้ล่มนะท่านประธานสั่งปิดนะวันนั้นเนี่ยความชุลมุนเพราะว่าส่วนหนึ่งสมาชิกที่ไม่เห็นด้วยกับญัตติเนี้ยเอาละญัตติเนี้ยรับรองถูกต้องคือไอ้คำว่ารับรองถูกต้องแปลว่าแปลว่าคุณจิรพัฒน์เสนอแล้วก็มีผู้รับรองยี่สิบคน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อา ใช่
ตามระเบียบ ก็ดำเนินการต่อไปแต่ประเด็นคือที่ประชุมส่วนหนึ่งก็เห็นว่าเอ้ย
ครับ
ถ้าเรา
อืม
ยอมให้ญัตตินี้เข้ามาเนี่ยมันเท่ากับต่อไป
ครับ
สภามีมติไปแล้วเรื่องนี้
อืม
ประชุมคราวหน้าคนที่ไม่เห็นด้วยหรือแพ้โหวตก็อยากจะขอ
ก็มาแก้ อืม
ขอมติเพื่อเปลี่ยนมติ
อา
โอ้มันมันจะเดินหน้าไปต่อลำบากนะ
ครับ
อันเนี้ยมันก็จะเกิดเกมแบบ อภิปรายกันไปอภิปรายกันมาโต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมานะ
ใช่ครับ อื ม
จะกินเวลาแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเผลอๆเนี่ยคนก็คาดการณ์ไปถึงขนาดแล้วยี่สิบสองเนี่ยจะถึงคิวได้โหวตนายกกันหรือเปล่าถูกไหม
ครับ <chuckles> นั่นน่ะสิครับ
เผื่อมันลากแล้วมันมีการ ชุลมุนกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะอันนี้อันนี้เราก็ยังคาดการณ์ไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็
อืม ใช่ครับ
มันมีตัวแปรแบบนี้เข้ามา
อา
มันมีประเด็นนิดเดียวนะที่เมื่อกี้คุณรังสิมันต์โรมพูดในเชิงหลักการโอเคที่ว่าเราเป็นเรื่องของสภาไม่อยากให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวนะแต่ว่าหนึ่งในผู้ร้องเนี่ยเป็นสสพรรคก้าวไกลนะ
ครับ อา อ้อ ใช่ ๆผู้ร้องที่
ถูกไหม
สาม ไงครับอืม
ผู้ร้องในศาลเนี่ยเป็นสสพรรคก้าวไกลแล้วทำไมคุณไม่บอกสมาชิกพรรคของคุณว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปร้องสิเออนี่มันก็แปลก
<chuckles> เออ อืมอาจ
เออเนี่ยนะ
อาจจะไม่ได้อ่าน LINE กลุ่ม
เออไม่ได้อะไรกลุ่มนะ
<chuckles>